ครับสวัสดีครับพบกับเราครับแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับ อ่า เสายานยังครับเสาวันนี้ครับพี่สาวแวะเข้ามาเล่นด้วยอีกครั้งครับผม เอาย่านว่าปุ่นปีนออกอย่างเดียวเอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างแตก นี่นี่ ปีนออกไปหาพี่อรทัยนะครับ เห็นว่าปุ่นเฮ้ย แม่ได้ลูกเราหนีแล้วพอดีเห็นว่า บ่ บ่อยากกินดอก ตำตึง ตึง <laughs> เออ เออนะ ว่าเมื่อก่อนยังไม่กล้ากอดนะครับเดี๋ยวนี้เออกล้าจับแล้วครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูดู คำรามสู้คำรามสู้ครับ ดีใจดีใจโอ้ยเอาเอา เอาเออเออ เอาครับเอาครับ เอาครับ เออเออเออมึงพี่อรไทยสิกอดเออเออเอาเอา เอา กอดเอาเลยพี่อรไทยกอดเอาเลย เอาเลย มึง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 เขาสิกอดจะเป็นยังไงหืมหืม หืม โอ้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 ย <laughs> ตกใจติฮะ บ่ตกใจนะเอาไปกอดพี่พุ่นน่ะ
นี่ก็บ่กอดแล้วบัดนี้บ่สู้
อืม เออ
บ่สู้เอ
เออกอดนั่นเออเออเอออุ้ย
อ มาบ่สู้ เห็นเอาค้อน
<laughs> อิหยังล่ะ
เตะเอาค้อนมาเลย
เตะก้อนไม้เด้ตีนแตกอีกได้ ตีนแตกอีกได้
บ่นะบ่สู้มา เดี๋ยว
ตีนแตกอีกได้ เออนั่นเห็นบ่นั่นโอ้ยน้องไปหา
เฮ้ย
กอดน้องมึงนะกอดมึงโอ้ยดูดูแม่น้อยหนาก็ประท้วงครับเออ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  เออ เออเออนะพี่สิกอดเอาแล้วเออแต่ว่าพี่บ่กล้าครับยังยังเอาเออเออเออ เออพุ่น บอกพี่กอดได้บ่บอกน้องกอดบ่บอกน้องได้ลูกอย่า <laughs> ไปกอดขา
น้องก็มากอดขาคนบัดนี้เอ้า
<laughs> กอดขาพอเตือยพุ่นครับผม อืมสูงบนพุ่นเออสูงเออบอกสูงอะสูงเออนั่นล่ะสูงอ่ะเออ เออนั่นล่ะจำไว้นั่นน่ะเอ้ย อืม กอดน้อง กล้ากอดนะโอ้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  เออ บ่ห่วงแม่เลยบัดนี้ตายใจขาดแท้คุณแม่ ว่าลูกบ่ได้สนใจเลย เออกอด กอดเออเออเออนั่นน่ะนั่นโอ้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 โหน้องก็อยากให้พี่สัมผัสครับ อยากให้พี่สัมผัสครับ
น้องยืนดีๆให้กอดก็บ่จับบ่
อืม อ่า
บ่
ต้องสัมผัสครับ เออ เออกอดเออนั่นโอ้ยมึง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 ครับมึงน้องชาย อย่าให้พี่จกครับ <laughs> คือไปเห็นกอดผมจักเทียแม่นบ่ลูกฮะยืนในกอดไปเห็นกอดจักเทียเลยเนาะ อย่าประท้วงนะครับคุณแม่ เออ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 นั่นละเห็นว่าน้องจับขาจกนั่นจกนี่อยู่คนน่ะ ไปเป็นหยังลูกฮะเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังฮะ เป็นหยังเป็นหยัง เป็นอิหยังหื
กอดเร็วกอดดี
เป็นอะไร เออ สะบัดง่วงสะบัดง่าแต่ <laughs> เอานะครับแม่น้อยหนาต้องใช้วิธีนี้นะครับอย่างนี้ เพราะว่าลูกยังไม่ยังไม่ยอมเข้ามาหานะครับผม ต้องใส่วิธีนี้เอา โอ้ ไหนไม่สนใจแม่เลยครับ สนใจพี่อรทัยอย่างเดียวเลยดูครับเล่นเล่นเล่นกับพี่นะครับ เออ นี่ ไม่สนแม่ครับ <laughs> ไม่สนแม่นู้ครับสนพี่ครับทีนี้ครับอืมอยากเล่นกับพี่ครับดู ดูเรียกเอากลับแล้วครับผมจะเอากลับได้ไหม <laughs> วิธีเรียกลูกนะครับเพราะว่าลูกไม่ไปนะครับผม แม่น้อยนะโอ้ยเนาะ พี่อรทัยมาไม่สนเลยไม่สนแม่ใช่ไหมเออได้ลูกไปแล้วดูครับเอาลูกกลับไปแล้วนี่ดูวิธีครับ <laughs> ดูวิธีเอาลูก <laughs> นี่ ไม่ให้มานะครับทีนี้ รอดูครับจะนานเท่าไหร่จะปล่อยมา เอาเอาดันออกแล้วดันออกแล้ว <laughs> เอา ดันออกแล้วเอา เอา <laughs> อ่านอ่านดูเอาตีนดันไหวบอยู่อ่า ว่าพี่ยังไม่ไปผมยังอยากเล่นอยู่นี่ครับแม่ ผมยังอยากเล่นอยู่ เนี่ย <laughs> ดูครับ กลับมาเอา ครับ กลับมาเอาอีกแล้ว ย่านน้องย่านอรไทยเอาลูกไปบ่ฮะมึงครับ มึง เริ่มอีกแล้วเห็นบ่ครับนะ เริ่มสิหมุนไปหมุนมาแล้วเริ่มเสียว เดขาหลังมาดึงลูกอีกแล้วเอาเลยอรไทยเอาเลยเอาไปเลยนี่ ดูครับ กระวนกระวายเลย จกพี่มั้งลูกเออน่ะจกจกมั้งเออน่ะนะ
ดีประกาศ
พี่บ่กล้าจกจักหน่อยเลยถ้ากล้าจกโอ้ยของเออเออนั่นเออนั่นเออนั่นนะ เออนั่นนะเออนั่นนะเออนั่นเลยจกพี่มั้งลูกจกพี่เออนั่น <laughs> เออกอดมั้งเออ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 นั่นน่ะเออนั่นน่ะโอ้ย <laughs> ย่านก็ย่านโพดพี่อรทัย ยังไม่ชินนะครับ <laughs> ครับ เออ เออดูดูดูให้เนื้อหนาห่วงครับ เออ จกมึง เออ เออนั่นเออได้สูตรสัมผัสเออเออเขาต่อยแล้วเออเห็นบ่น่ะเขาต่อยแล้วมีแห้งแล้วบัดนั้นนี่ เห็นบ่ อืม เออแต่ก่อนน้องไว้เพิ่นอุ้ยอุ้ยเอียงเอียงเอียง ฮะบ่มีแนวกิน เนี่ย ตกใจเสียงรถติบ่ตกใจนะ นี่แล้วนี่ โอ้ฝุ่น ฝุ่นฝุ่น ไปว่าไปว่ามาหาพี่ว่าพี่มาหาพี่ว่ามา ตกใจที่ย่านรถตีเลยบ่กล้าเลยเอ๊ะพูดเห็นบ่พี่พี่อรไทยห้องเอื้อนแล้วแอกแอกแอกแล้วพี่ <laughs> ยืน เอิ้นมาเอิ้นมาหาพี่บ่มาเลยยืนกินหญ้าเฉยเลย อืมเร็วพูดน่ะเห็นว่าเขาเอิ้นหุ่นเออคายออก มาเลย มาเลยมาเลยมาหาพี่พี่เร็ว กินหญ้าเฉยเลยเอาแต่แนวญาติมาให้พี่อรไทยเถอะเนาะพี่อรไทยแห่งตะญาติญาติฮอดตุ๊กตาญาติฮอดบอนเนี่ยนี่ อืม เออ เห็นว่าน่ะ เออ เออเออเออนั่นเห็นบ่มาพี่พี่มาหาพี่อรไทยพี่เร็วเร็วเร็ว
มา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 เล่นบอลอีกแล้ว
พี่อรไทยญาติญาติแล้ว
จะรับแล้ว
หลับแล้วครับยืนหลับแล้วครับปัจจุบันนี้เอ้ยแม่หน่อยเอ้ยเตรียมเลย เอามาเลยครับเล่นเหนื่อยแล้วครับแม่แม่โอ้ยถึงว่าสิ ตื่นตั้งแต่เช้าครับ อืม <laughs> ยืนรับซื่อๆวะ เออเออ เห็นบ่พี่พี่ลักไปแล้วลูก พี่ขโมยไปแล้วนี่ลูกบอลนี่ โอ้ ไม่สนเลยนะครับผมไม่สนไม่สนพี่อรไทยครับยืนอุ้ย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 เสด็จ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 ยืนหลับยืนหลับครับ ดูนะครับ ยืนหลับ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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพี่ขโมยไปแล้วพี่ขโมยไปแล้วพี่อย่าขโมยของผมพี่อย่าขโมยของผมใช่ไหมลูกขโมยของผมไม่ได้ดู นี่ถ้าจะขโมยก็เอาเลย <laughs> นี่ อย่าขโมยของผมใช่ไหมลูกแน่ หวงอีก หวงอีกดู หวงทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผม อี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 นั่นนั่นนั่นเออนั่นเออนั่นนะจับในลูกเออนะ
จับมือพี่เนี่ยกอด เอ้ยพ่อคนไปแล้วกอด
เอออ่าเออเออนั่นเออนั่นเออนั่น
ย่านมือหน่อยเนาะ
เออนั่นเออเออนั่นดูครับ จะจับมือพี่นะครับผมจะจับมือพี่จับยังไม่ได้เลย
จะย่านอีหยัง
หมุนไปหมุนมาเลย ดูแม่น้อยหนา จอบมาแล้วมาแล้วแม่น้อยหนา มาแล้วเออ เรียกลูกไม่ไปนะครับ เออ เออเออเออ เออเออนะกอดเลยนะเออจังสั้นละนั่นนะ
กอดดีๆฮะจะไปยังหรือมา กอดโทษ
ดูนะครับเอาแล้วครับจะแย่งลูกกันแล้วนะครับผมจะแย่งนะจะแย่งจะแย่งจะแย่งน้องเพชรจ้านะครับเนี่ย จะแย่งเอามาคืนได้ไหมแม่น้อยหนาดูนะครับปึ๊บขาหลัง เอ้ยยยยยยตกใจอะไรโอ้โห โอ้ดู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 หูผึ่งเลยครับตกใจละตกใจกลัวอะไรเนาะเนี่ยเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมโอลือขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจดีๆครับสำหรับชาวช่อง YouTube ครับผมทุกช่องครับผม เลยขอขอบคุณครับทางโครงการครับที่เที่ยวเพื่อสถานที่นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ